สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก พี่มาศ ได้ต้นผักชี มาเยอะเลยค่ะ แต่พี่มาศทานแล้วนะคะ วันนี้พี่มาศจะมาทดลองทดลองปลูกนะคะว่ารากผักชีจากที่เราเหลือกินใบไปแล้วเนี่ย ถ้าเรานำมาปลูกนะคะ เขาจะขึ้นหรือเปล่านะคะ พี่มาศก็เลยไปหา ขวดใสมานะคะ แล้วก็นำมาตัดนะคะ ขวดใสเนี่ย ถ้าเราจะตัดเราก็ต้อง อาบีบให้เข้าแบนก่อนนะคะแล้วเขาแล้วเขาก็จะตัดง่ายนะคะ พี่มาศก็ลองลองสวมดูว่า จะสวมได้พอเหมาะพอดีหรือเปล่านะคะ เราจะมา ลองปลูกกันดูนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า เรามาลองลุ้นกันดูนะคะว่า ผลจากปลูกรากผักชีที่เรากินใบไปแล้วเนี่ย จะปลูกขึ้นหรือเปล่านะคะ <laughs> เรามาลองดูนะคะ มาทดสอบกันดูนะคะ ตัด ขวดน้ำใสมาสองใบค่ะ เพราะว่า ผักชีที่จะทดลองนี้มีสองต้นนะคะ เราไปดูว่าจะได้ผลผลหรือเปล่านะคะ มือพี่มาศมีแผลนะคะ ก็เลยใช้ผ้าพันแผลพันมือเอาไว้ นี่เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะคะ ที่เอา ผักชี มาปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอา ขวดใสนะคะ ตัดแล้วก็เอามาครอบไว้ค่ะ ไอน้ำ จะขึ้นเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ เรามาคอยลุ้นดูนะคะว่า ผักชีสองต้นนี้เราจะได้กินยอดต่อไปหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นๆดูนะคะว่าจะได้กินไหม ว่าจะได้เด็ดยอดอีกไหมนะคะ ลุ้นดูตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่เราดูผักชีแล้วนะคะ ลุ้นผักชี ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ เราก็ มาสอดสายสายตานะคะ ดูต้นไม้ต้นต่อไปนะคะ ที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นกล้าอะไรคะนี่ ลักษณะคล้ายๆแตงไทยนะคะ ลักษณะคล้ายๆแตงไทย แต่พี่มาศว่า ไม่น่าจะเป็นแตงไทยนะคะ น่าจะเป็นแคนตาลูปนะคะเนาะ เพราะว่าพี่มาศเคยทานแคนตาลูปแล้วก็เอาเม็ดมาโรยๆไว้นะคะ แถวนี้เนาะ <laughs> อยากจะให้โตจังเลยนะคะ เผื่อจะได้กินบ้าง แถวนี้มีต้นไม้หลายต้นเลยนะคะ ส่วนมะละกอต้นนี้ก็ดูท่าทางจะโตสวยดีนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าน้องจะโตถึงขั้นให้ลูกกับเราหรือเปล่า ข้างๆกันนี้ก็มีป่าชะพูนะคะ เอาไว้ใส่แกงอ่อมนะคะ <laughs> สิ่งที่ภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้าพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆอะค่ะ เอาเมล็ดสุกเขามาแกะๆแล้วก็โรยๆแถวนี้นะคะ น้องขึ้นเฉยเลยค่ะ แล้วก็เอาหญ้าแห้งมาคลุมๆไว้แล้วก็รดน้ำให้ทุกวันนะคะ หวังว่าน้องคงโตค่ะคิดว่านะคะ <laughs> ส่วนมะยมก็ยังเป็นช่อเล็กๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่โต ลูกยังไม่โตค่ะ ยังเป็นเม็ดเล็กๆอยู่เลย ครั้งหน้าเรามาดูกันนะคะว่าผักชีที่เราเพาะไว้เนี่ยค่ะ เขาจะได้ผลหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะเนาะ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว่าวันที่เราเปิดน้องจะทอดยอดไหม หรือน้องจะแห้งตาย มารอดูกันต่อไป ลุ้นค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน